แจ่วขมๆ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มากับเนี่ย มาจุพี่น้อง จุเนื้อสดๆ แซ่บๆ นำกันนะมื้อนี้ เนี่ยมีตับพร้อม เอ้ย ตับเฮา เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ตับแจ่วขมพี่น้อง แจ่วขม เฮ็ด อันนี้เฮ็ดเองพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ซุเทื่อนี่ไปซื้อเพิ่นมาเด้ เพิ่นว่าร้านเพิ่นบ่ขายมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นบ่ขายแจ่ว ก็เลยได้เฮ็ดเองเนาะ เอ้า แซ่บคือเก่าล่ะผมว่า เฮ็ดเองแล้วนี่สิแซ่บเนาะ บัดนี้ผักเฮาพี่น้อง ผักเฮาก็มีเนี่ย ชีหอม ผักหอม ไอ้นี่น่าจะเป็นใบบัวบก แล้วก็มีกระเทียม บักพริกเนาะ เนี่ยบักพริก บักพริกเฮา บักพริกสด เขียวๆ เอามาจากต้นหลังบ้านเลย มื้อนี้แซ่บๆ นำกันกับบรรยากาศช่วงเช้าล่ะ โอ้ย อยู่ไอ้บ่อดินคือเก่าพี่น้องเนาะ บ่อดิน บ่อเก็บน้ำเพิ่นเนาะ หนองใหญ่ๆ เลย เอา บ่หยังหลาย ยายห่างพี่น้อง ก่อนสิเอาก็เอาจักหน่อยครับผม เนี่ยพี่น้อง เป๊กน้อยๆ เฮา โอ้ เอาพี่น้องมานี่ แซ่บๆ ก่อนอื่นขออนุญาตซอยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ซอยสดๆ ให้พี่น้องเบิ่งได้เนี่ย ตับพี่น้อง ตับ ตับ ตอนใหญ่ๆ เลย โอ้ เห็นแล้วน้ำลายแตก เอาพี่น้อง เนี่ย ตับเฮา เอ้ย เนี่ย โอ้ แดดเริ่มมาเด้พี่น้อง แดดเริ่มส่องแล้วเด้ แจ่วขมๆ กระเทียมเฮาก็เอามาเด้อพี่น้อง กระเทียม ผักแพว มื้อนี้มะระขี้นกขาดตลาด ไปตลาดบ่มี จุเทื่อนี่บ่อึดบ่อยากเลยพี่น้อง จอนสดเนาะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บ เฮ็ดอุดัวเลยเนี่ย ฝูงบินต่ำก็หลายมื้อ แดดก็เริ่มไล่แล้ว แดดเริ่มบี้เข้ามาแล้ว มื้อนี้ลูกพี่เพิ่นบ่มานำเด้พี่น้อง เพิ่นติดโควิด <laughs> ก็เลยบ่ได้มานำกันเนาะ โอ้ย อาทิตย์ที่แล้วเพิ่นก็น็อกพี่น้อง น็อก นัดกันไว้ดิบดี พอตกมาอาทิตย์นี้ก็ โอ้ย เรียบร้อยเลย เกมพี่น้อง ติดโควิดเนาะ โอ้ เนื้อมันสดมันแซ่บเลยพี่น้อง หย่ำกุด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 ดี เนื้อมันเป็นเส้นเป็นเส้นเลยมื้อนี้ อันนี้เนื้อสันนอกมัน โอ้ แดดขั่วเด้พี่น้องเอ้ย มันแดดได้ ซดตับ แซ่บๆ เลย ตับก็หวานอยู่ฮะ มื้อนี้ไปไวจุเสือ ไปสั่งเสือ เสือเบิดพี่น้อง เพิ่นมาเหมาเอาแต่ว่าเช้าว่าซั่น โอ้ บ่ได้เด้ บรรยากาศมันดี รอบๆ นี่ครับ ก็มาตกปลาให้พี่น้องยามมื้อเช้า บ่าวโรงงานเนาะ เพิ่นเวลาเพิ่นบ่มีโอ หรือว่าเพิ่นออกกะมา เพิ่นก็สิมาตกปลา เพราะมันเป็นบ่อใหญ่เลยพี่น้องอยู่นี่ โอ้ มันเป็นพันไร่แม่นบ่พี่น้อง หนองใหญ่ เพราะน้ำอยู่นี่เพิ่นก็สิดันขึ้นไปเฮ็ดอุตสาหกรรมเนาะ น้ำไปใช้ในอุตสาหกรรม โซนทางพุ้นก็สิเป็นแผงโซลาร์เซลล์ บรรยากาศดีๆ ครับ เอ้า เดี๋ยว พริกอ่อนหน่อยครับ ได้ตะกบมาลูกนึงพี่น้อง บักพริก เงยมันกลม สุกมากละสมบักพริกอันนี้ก็เป็นสิ แซ่บ โอ้แซ่บตัวเลยพี่น้องกินกับพริกอ่อนเข้ากันครับ พริกอ่อนก็เบิดเลยเด้อบัด กระเทียม โอ้แมงวันก็หลายพี่น้องฝูงบินต่ำ เอาพี่น้องมาเนี่ย มาถึงช่วงท้ายแล้วครับผมกับบรรยากาศ ยามมื้อเช้าเนาะ บรรยากาศดีขนาดเลย ไข่เนี่ยมื้อนี้บ่มีลมพี่น้องมิดซี่ดี เบิ่งผีหลอกผีเสื้อว่า ไล่รอบไปเลย ยามมื้อเช้าโอ้หายากครับผมในเขตอุตสาหกรรมเนาะหายากบรรยากาศแนวนี้ บางๆก็โอ้เป็นแต่ประหารไปนั่งกินเป็กขนาดเลย หาปูหาปลาตามหนองน้ำตามสระเนาะพี่น้องเนาะได้ขึ้นมาแล้วมาเฮ็ดกินอยู่โอ้ยคักๆๆผมว่า มีนกมีหยังบิน เนาะเอ้าบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมในทางช่องเป๊กก่อนแดกครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะเป๊กก่อนแดกก็ขอ ขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องสุขุสุขคนที่คอย กดไลค์เนาะ กดไลค์จั่งใดวะ จั่งซี้วะพี่น้อง กดไลค์ กดไลค์เนาะ กดไลค์แล้วกดแชร์ให้ แล้วกดซับให้เนาะ แล้วก็ติดตามให้เนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เป๊กก่อนแดก ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ย คักๆๆ พี่น้องมื้อนี้